Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้นะมาแล้ว
ถ้าครอบครัวอบอุ่นต้องเอาครอบครัวมาด้วยแล้วนะ
อ๋อ
อ่ะมาเลยเรียกเลย
แต่พื้นที่อาจจะไม่พอ
หรือแต่จะไม่พอใช่
อาจจะไม่เข้าเฟรมพวกพี่ด้วย
อืม
หัวน้องใหญ่มาก
ว่าน้องใหญ่มาก
อุ้ย ภูวิน
เอาตัวน้องน้องตัวใหญ่เฉยๆน้องผู้อุดมสมบูรณ์
อ่ะเริ่มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อเหล่านะคะวันนี้
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
อุ้ย ขอบคุณนะครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ เตรียมตัวพร้อมมากแค่ไหนคะ ต้องพร้อมแล้วแหละ
พร้อมมากแล้วพร้อมมากแล้วก็จริงๆแล้วเมื่อวานก็
พร้อมมากแล้ว รันทูไปแล้ว
เรียกว่ารันกันไปแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย อยากเล่นแล้วอยากเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็
อยากเล่นแล้ว
รอถึงเวลานะครับผมซึ่งก็ไม่อีกไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง
อีกไม่ถึงชั่วโมงครับผม
ก็จะได้ดูกันแล้วนะครับผมก็จริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เอาแรงช่วยเอาแรงเชียร์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้พี่ๆทุกคนด้วยที่มากันวันนี้นะครับ
ใช่ ครับ ครับผม
วันนี้เราเตรียมโชว์อะไรพิเศษพิเศษมามอบให้แฟนๆบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องโชว์เนี่ยพวกเราสองคนเตรียมมาอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
อืม
sequence แล้วก็เรื่องในบทเพลงต่างๆก็อยากจะให้รอติดตามกัน
ใช่ ใช่แล้วก็บอกเลย แอบพูดเลยแล้วกันว่าแบบใคร เขาเรียกว่าอะไร
บน
เอ้ยไม่ใครแบบ คือไอ้ไม่ได้ spoil อะไร
ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil
แต่
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
เราสองคนแอบเห็นว่าแบบแฟนๆเขาชอบไปบนนู่นบนนี่
วันนี้
มีการแก้บนเกิดขึ้น
บนอะไรไว้อย่าลืมไปแก้บนกันด้วยละกัน
ไว้ <laughs> เตรียมแก้บนกันด้วยนะครับ
คุณตำรวจลงแล้วนะ
แปลว่าแอบเห็นเหมือนกันว่าแบบแฟนๆแบบอยากให้เราทำอันนั้นอันนี้
ใช่
ใช่คือจริงๆเราก็เป็นสิ่งที่ตัวเราเองก็อยากทำแล้วด้วยแล้วก็เตรียมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วก็พอไปเห็นว่าแบบ
ครับ ใช่ครับผม
แฟนๆเราตรงใจกับเราปุ๊บและดันบนไว้ด้วยเราก็
เตรียมตัวแก้บนกันด้วยนะ
มานั่งคุยกันแล้วว่าแบบพวกคุณเตรียมแก้บนกันด้วยนะ
เราก็เลยจดเข้า list เลยว่าคนนี้คนนี้จะทำอะไรให้บ้าง
อ่า อ่า
เตรียมดู
อ่ะคุณปอนล่ะคะ
ครับ
มีแบบอะไรที่แฟนๆเขาบนไว้แล้วเราแบบ
จริงๆผมเห็นแฟนๆบนไว้เยอะนะผมมากด save bookmark ไว้
<laughs> โอ้โห
ด้วยผมบอกไว้ตรงนี้เลยใช่แล้วเดี๋ยวรอเราโชว์เสร็จเดี๋ยวพอโชว์เล่นเสร็จไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตอบว่าอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เอาแอคหลุมรีไปแล้วเหรอ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่รียังไม่รียังไม่รีเรากด bookmark ไว้เรา save ไว้อยู่
ไม่แต่เขาใช้แอคหลุม bookmark เพราะถ้าเขาใช้แอคหลัก
แอคหลุมไง
bookmark เดี๋ยวคนเขารู้ไงว่ามันคืออะไรอ่า
อ่า รอเลย
เท่าที่เธอสองคนมีแอคหลุม แปลว่าจริงๆก็คือไปทำ
<laughs>
research มาบ้างแล้วแหละที่แบบว่าเอ้ยแฟนๆอยากเห็นอะไรตั้งแต่แบบตอนที่ประกาศใช่ไหมคะ
อุ้ยจริงๆแล้ว
มันเริ่มจากเราสองคนก่อนตอนแรก
เราวางกันตั้งแต่ก่อนประกาศอีกครับผมก็เลยแบบเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าที่สิ่งที่เรา
ครับ เลือกไว้
เลือกไว้สิ่งที่เรา
ตรงใจกับแฟนๆครับ
plan กันไว้ตรงใจกับแฟนๆก็ ครับรู้เขารู้เรา
ด้วยเขาด้วยเรา
แต่เห็นภูวินบอกว่าไอ้ที่แฟนๆไปแอบส่องว่าท่าเต้นนู่นนั่นนี่อย่าได้หวัง
อย่าได้หวังนะอย่าได้หวัง
<laughs> อ่าใช่เพราะว่า
ทำไมเราต้องแกล้งแฟนคลับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเราไม่ได้แกล้งแต่ว่า
เราไม่ได้แกล้ง
เราไม่ได้อันนี้ผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆคือพวกผมไม่ได้แกล้งแต่พวกผมอยากให้มันเซอร์ไพรส์ทีเดียว
เดี๋ยวทีเดียว
ในวันงานเพราะรู้สึกว่า
ครับผม
บางไม่ใช่บางด้วยหลายๆอย่างที่เราเลือกกันมามันน่าจะเป็นอะไรที่
อืม
แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นเราในมุมนี้เท่าไหร่
ใช่ครับใช่
ก็เลยไม่อยากให้แบบมิไม่อยากให้เขารู้ก่อนไม่อยากให้เขารู้ก่อนอยากให้ว้าวในฮอลทีเดียว
เอาในวันทีเดียวซึ่งท่าเต้นที่พวกเขาเดากันเนี่ยบอกแล้วพวกเราเปลี่ยนท่าหมดเลย
ใช
เออ
เออ่
ใช่
เปลี่ยนเพลงไหมคะ
ฮะอยากอาจจะโหพี่
ไม่เพราะว่าคู่คุณอ่ะได้ชื่อว่าฉกชิงวิ่งราวเพลงคนอื่นไปเยอะ
เปลี่ยนเพลงอาจจะยังนะตอนนี้
อ่า
ฉกชิงวิ่งราวเพลงคนอื่นคือยังไงล่ะครับ
เราไม่ได้ชิงครับผมคือ
เป็นเพลงที่หลายคนคาดหวัง ว่าจะได้
อ๋อ
คู่พวกผมแค่เป็นบุคคลที่วางแผนเนิ่นนาน
อ่า
ก็เลยใครมาก่อนก็เลยอาจจะได้ก่อนในงานรวมๆ
ครับ
<laughs> ไม่แต่พอเป็นงานตัวเองเราก็วางแผนกันมาสักพักแล้วก็คุยกันมาสักพักแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเหมือนอย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ก็คือว่าเอ้ยเราก็วางกันไปก่อนแล้วแล้วก็แฟนคลับก็ดันบนแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราวางด้วยพอดีด้วยครับผม
ใช่
อืม แปลว่าครั้งวันนี้ท่าเต้นของภูวินก็คือ
รอดูเชื่อผม
อุ๊ย
ที่ผมเคยบอกไว้ให้เราติดตามก็คือรอดูเลย
อ่า
เป็นยังไงเป็นยังไงโชว์
เดี๋ยวผมจะหลุด spoil นะกลัว
ของภูวินเขาเป็นยังไงพี่ปอนลองพี่ปอนลองนิยาม
จากที่เห็นเขาซ้อมอ่ะเราว่ายังไง
โอ้ย
ให้กี่คะแนน
ผมให้11เต็ม10เลยครับ
โอ้โห
ไม่เชื่อรอดูเลย คือแบบพูดขนาดนี้ผมเดี๋ยวผมกลัวผมหลุด spoil ไง
เออ
เนี่ย
อ่า
เออ
รออีกไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเราได้ดูกันแล้ว
เออโชว์ของเขาเป็นยังไงโชว์ของเขาเป็นยังไง
อันนี้ ให้เกินมาเพราะผมยืนอยู่ตรงนี้ป่ะนะ
เฮ้ยพูดจริงพูดจริง
ไม่เดี๋ยวเราต้องให้เขาไง
อ๋อ
เออ
โชว์ของเขาเป็นยังไงโชว์ของภูวินเป็นยังไง
อุ้ย ของปอนผมต้องบอกว่า มันใหม่
ครับ
มันเป็นอะไรใหม่แล้วก็ผมรู้สึกว่า น่าจะ ไม่เคยมีใครโชว์อะไรแบบนี้มาก่อน
ครับอ่า
จริงๆอันนี้พูดจริงๆผมว่าโชว์ปอนเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็ผมรู้สึกว่า ในคอนของ GMMTV แล้วกันยังไม่มีใครเคยทำเหมือนปอนมาก่อน
เออ
อ่า
เอาล่ะ
อันนี้กล้าพูดอันนี้กล้าพูด
ครับ
เอาล่ะเอาล่ะ
จริงๆอ่ะก็ไม่มีใครเคยทำจริงๆนะ
ก็ยังไม่มีใครเคยทำสไตล์นี้เฉยๆ
อ่า อ่
เออ
เดี๋ยวรอดูว่ามันคือ
า
part ไหนพวกพี่ๆอยู่ดูกันใช่ไหมฮะ
อยู่ค่ะ
โอเคงั้นต้องรอดู
อ่า
แอบถามก่อนแอบถามก่อน
<laughs> เหมือนบังคับเลยอะ
บังคับอยู่เฮ้ยต้องอยู่ดูอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
อ่ะแล้วภูวินให้กี่คะแนนคะเมื่อกี้เขาให้11เต็ม10ละ
ให้11ใช่ไหมผมอะเอาจริงๆป่ะผมให้100เลยเต็ม 10
โอ้โห
จริงๆจริงๆไม่
กดดันแล้วทีเดียว
เป็นไงเขาให้หมดใจเลยเทหมดหน้าตักเลยไง
เอ้ยเทียบกับนั่งหน้าตักเลยเหรอ
คือไม่อันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่าคือผมมันเสียดายมากที่ว่าผมอะ ไม่ได้ดูโชว์เขาเพราะว่าระหว่างที่เขาโชว์ผมก็จะต้องไปเตรียมตัวของผมใช่ไหม
เออเออเออ
ครับ
คือผมยังไม่ได้มีโอกาสดูโชว์เขาแบบ
เต็มเต็ม
จริงๆจังๆเต็มๆเลยอะแบบตอนนี้รู้สึกอิจฉาคนดูมากเออ
เออ
อืม
เอาบอกเขาซิว่าโชว์เรามันยังไง
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเป็นเพลงอะไรอย่างน้อย
เขาไม่ได้ดู
ใช่
เขาได้เห็นแน่นอน
คือได้เห็นในห้องซ้อมมาผมแต่ยังไม่ได้เห็นกับองค์ประกอบรวมทุกอย่างใช่
เต็มเต็มเออเออ
อ่า
ก็เลยแบบเสียดายมากอยากเป็นคนดูแทนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอา
อืม งั้นหลังเอาได้
ใช่
ครับ
อ่ะ production ก็ไม่ธรรมดาเห็นว่าเมื่อวานไปเมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนที่มาดูก็คือแบบโอ้
แน่นอน
production ขนาดไหนคะเพราะโชว์ของพวกคุณนี่คือ มันไม่ธรรมดาไงต้องเสริมด้วย production ละ
<laughs> ก็รอบนี้เรา
จัดเต็ม
มาในธีมของ
เหมือนกัน
Rendezvous Fancon
รอนในบู
ครับ
เนาะ Rendezvous ก็คือเป็นศัพท์ภาษาฝรั่งเศส
ใช่ครับผม
เออ
ที่แปลว่าจุดนัดพบเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้อยเป็นเรื่องรถไฟ
ครับ ครับ
ว่าเราจะพาทุกคนไปเดินทางตามสถานที่ต่างๆดังนั้น production จะเป็นยังไงจะสอดคล้องกับ
คอนเซ็ปต์นี้ยังไง
การเดินทางยังไง บอกเลยว่าพอเปิดประตูฮอลเข้าไป
เดี๋ยวรู้เลย
เปิดวิทยา
อ่า
ไม่
ใช่
เอ๊ะ
ต้องรู้แล้วล่ะต้องรู้แล้ว
ก็ใช่ก็รู้เลย
ต้องรู้แล้วต้องรู้แล้ว
ไม่แต่ว่าพอเอฟเฟกต์ขึ้นอันแรกพอโอเวอร์เจอร์ขึ้นปุ๊บผมบอกเลยว่า
<laughs>
ทุกอย่างชัดเจน ถ้าพูดถึงสถานถ้าอย่างนั้นถ้าพูดถึงสถานที่มีสถานที่พิเศษที่อยู่ในคอนเสิร์ต
ชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
ในคอนเสิร์ตของเรา
ไหมคะ
นั่นแน่
เอ่
นั่นแน
ที่พิเศษ
อ
สำหรั่บเราด้วย
เอ้ยขออุ๊บไว้ก่อนเพราะอีกไม่ถึงชั่วโมง
spoil ไงว่ามันพิเศษขนาดไหนอ่ะไม่ต้องบอกว่าสถานที่อะไรก็ได้ spoil ว่าไอความพิเศษของสถานที่เนี้ย
มันเลเวลไหน
มันพิเศษยังไงเราถึงเอาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
พิเศษอะไรกับตัวเรา
อืม
พิเศษเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าแฟนคลับได้รับความสุขกลับไปแน่นอน
เอ้ยแต่เนี้ยบอกได้ว่าแบบแต่ละสถานที่เนี่ยคือเลือกมาให้มันสอดคล้องแล้วก็ร้อยเป็น story
ครับ
ตั้งแต่
ของเราที่เคยไป
ของ ของตัวคอนเสิร์ตแล้วก็ตัวเพลงที่เลือกให้ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ ครับ
ดังนั้นรู้สึกว่า คนน่าจะรู้สึกเหมือนได้เดินทางไปกับเราแล้วก็
อืม
ทั้งมีเรื่องราวของเราแทรกไปอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
มี stop ไหนที่แบบว่านั่งรถไฟเหาะเข้าไปไหมคะ
โอ้นั่งรถไฟเหาะเลยเหรอ
มี stop ไหนที่แบบโหรถไฟเหาะแบบ
อาจจะเป็นรถไฟฮอปแล้วกัน
เอ้ยอันนี้เขาพูดเองนะครับ
ครับผม
มันต้องมีฮอปเลยเนาะ
ไม่อันเนี้ย มันต้องมีแล้วแหละเพราะว่า เท่าที่เช็คโซเชียล
ตอบดีแล้วเดี๋ยวตอบดี
เขาบอกว่าคู่เนี้ย คือไม่ให้อะไรมาเลย
เดี๋ยว
เออ
moment มันหายไปไหน
มัน
มันก็อยู่ใน
สำลักเลย
เดี๋ยว
เอาภูวินยังไงน่ะเมื่อกี้ไอ้นี่อยู่เลย
มันไม่ได้หายครับมันแค่ต้องหาดีๆอ่า
อ่ะดีๆโอ้โห
ครับผม
ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้สามารถเก็บเป็น moment ไปอีกปีหนึ่งเลยได้
หาได้
ผมว่าเก็บได้
ก็อาจจะหาไม่ได้ยากมากเพราะ
ผมว่าเก็บได้ครับ
อาจจะมีรถไฟฮอปอยู่ใครจะรู้
อ่า
ยังไงคะคุณปอน
เพราะรถไฟฮอปก็แน่นพอตัวถ้าเขาพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้รอติดตามดูครับ
ครับผม
ผมนี่พยายามแบบตอบแบบกลัว spoil สุดๆตอนนี้
ทำไมอ่ะ
หลบสุดๆเพราะว่าผมแบบผมใช่มันไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะแล้วชุดล่ะคะเพราะวันนี้คุณสองคนไม่ได้มาแบบคู่กันเลย ชุดก็ไม่ได้มาแบบมาธีมเดียวกันเลย
เออ <laughs> เออ
นี่คุณเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันปะเนี่ย
เล่นด้วยกัน
แอบใบ้อะไรหรือเปล่าแอบใบ้อะไรหรือเปล่า
ต้องบอกว่าคือแต่ละคนมันมีสไตล์ของตัวเอง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคือ มันจะ
อาจจะเดินทางจากที่ไหนมาก่อนแล้วมาเจอกัน
หรือเปล่า
อะไรแบบนี้ ใช่
หรือว่าจะ มึงช่วยกูหน่อยกูไปไม่เป็นแล้วกูไปไม่เป็นแล้วมึงช่วยกูหน่อย
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง อันเนี้ยคือผมไม่ได้ spoil เราอาจจะแบบแยกกันเดินทางมาก่อนใส่เสื้อผ้ามาจากแต่ละที่แต่ละเมืองแล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนี้
ครับ
ครับโอ้ยย้ำ
ปอน เป็นสัมภาษณ์ที่เลิ่กลั่กมากอ่ะเอาจริง
เลิกล่างดิผมโดนบีบมาว่าห้ามหลุด spoil ผมว่าจะไม่หลุด spoil
ถ้าพี่อาร์ไม่อาร์แปลว่าพูดได้
เอ้ยอ่ะหันมาก่อน อ่า
อ่ะแล้วชุดยังไงคะ
ครับผม
เพราะชุดโอ้โหอีกคนนึงก็คืออีกนิดเดียวก็นี่แล้วนะ
ไม่ถ้าพูดจริงๆนะ ชุดเนี้ย เอามาสับหลอกคนดูก่อน
อ๋อ
จริง
อ่า
เพราะจริงๆแล้วชุด นั้นเป็นของภูวินชุดที่ปอนใส่เป็นของภูวิน
ก็
ไม่
อาจจะเป็นไปได้
ได้
อ่าแปลว่าตี
โอเค โอเคดีมากดีมากดีมากทำได้ดี โอ๊ะโอ๊ะ
เราจะมีได้เห็นไหมคะแบบเนี้ยจากภูวินจะมีได้เห็นไหมคะ
ครับ
จะได้เห็นป่ะจะได้เห็นป่ะ
จะได้เห็นแหวกอกอย่างนี้เหรอครับผม
มีไหมมีไหม
อ่า ถ้าอยากรู้ก็อาจจะต้องซื้อบัตร live streaming มาดูนะครับผมที่บ้านเออ
อ่า
ฉันอยากเอาภูวินออก
แล้วพี่จะพอพี่เคี้ยวผมเลิกลากเดี๋ยวมันจะหลุดใช่ไหม
จะสู้กับปอละ แปลว่าเดี๋ยวรอดู
รอดูครับ
อ่ะแล้วปอล่ะคะ
ครับ
ชุดในคอนเสิร์ตจะเป็นยิ่งกว่านี้หรือว่ายังไงคะ
อุ๊ยอันนี้อุ๊ยอ๋อ
โอ้ยยิ่งกว่านี้ครับ <laughs> ยิ่งกว่านี้แน่นอนครับผม
โอเคนั่นแหละยิ่งกว่านี้ก็ได้
ไม่ผมไม่ได้บอกว่ายิ่งกว่านี้ตรงไหนไงแบบไหนไง
อืม
อ๋อ
เออแต่ผมบอกเลยว่ายิ่งกว่านี้แน่นอนครับผม
อ่า
มันเป็นโอกาสในการโชว์ผลลัพธ์จากการไม่ได้กินโรตีสายไหมมา
อืม คุณเป็นคนติดตามเรามานานนะคุณรู้ดีนะ
เราต้องตอบคำถามเราไม่นี่เราต้องตอบคำถาม
ขอบคุณมากที่ใส่ใจนะฮะ
แล้วคำตอบคือ
ก็ถูกต้องครับผมเราต้องแบบว่าเตรียมพร้อมเหมือนกันสำหรับการใส่เสื้อผ้าของแฟนคอนนี้
อืม
เพราะจริงๆแล้ว ก็อันนี้มันยังเป็นชุดที่สับหลอกคนดูอย่างที่บูวินบอกนั่นแหละ
แล้วเราก็ทำเพื่อทุกคน
เราทำเพื่อทุกคนแน่นอนเรามีหลายโชว์ เรามีหลายชุดแต่ไม่บอกหรอกนะว่าชุดอะไร
ครับผม
ครับเดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยว
แต่อยากแต่แบบจะได้เห็นชุดแบบนี้พร้อมกันไหมคะ
นะ เอาจริงๆว่าพี่ผมจำไม่ได้
ไม่จริงภูวินในห้องแต่งตัวชุดยังอยู่
<laughs> ครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ครับ
มันมีหลายชุดน้องเลยจำไม่ได้
ไม่มันมีจริงจริงๆมันมีหลายชุดมันจำไม่ได้
อ่ะ
คอนเสิร์ตมันเปลี่ยนเยอะไงมัน quick change มันนู่
ใช่
เออเพราะเรามี 3 วันด้วยไงเอ้
นนี่นั่นเออ
ได้ครับ
ย
ใช่ครับผม
ได้ครับ
เออ
โซเอาทั้ง 3 วันด้วย
ใช่ก็ รอดไป
เออ
อ๋อโอ้ย
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงคะโอ้โห
ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมดีใจมากๆเหมือนกันที่บัตรซ้อ3รอบจำได้แล้วว่าวันที่ขายบัตรเนี่ยผมตื่นมาเช้ามากเลยเพราะตื่นเต้นแต่พอเห็นบัตรหมดก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่
ครับผม
แล้วก็นอนต่อ
<laughs> แล้วก็ตอนต่อผมตื่นเช้า
ไปนอนต่อนอนไม่หลับแล้ว
เออซึ่ง 3วันความพิเศษก็ไม่เหมือนกันด้วย
ครับผมใช่ครับผมก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงข้างในโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็
ใช่ครับ นิดๆหน่อยๆครับครับผม
บอกเลยว่าอรรถรสของทั้ง3วันก็ไม่เหมือนกันกันด้วยครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วย
ครับผม ใช่
เพราะว่าแขกรับเชิญก็ไม่เหมือน กันด้วย
Special guest ว่ะเออ
อันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
แต่ส่วนว่าจะเป็นใคร แน
อ่่าวันนี้เอา
part นี้แฟนคลับต้องไปแก้บนไหมกับ part guest อะ
อืมแฟนคลับต้องไปแก้บนกับ part guest ไหม
มีที่บุ๊กบาร์กไว้ไหม
มีไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า
ผมบอกแล้วว่าคือ
เพราะเขาเดาถูกหมด
แสดงว่ายังไม่มีใคร
ยังไม่มีใครเดาถูกสักคนเนี่ย
จริงเหรอ
อ่า
ต้องเอากระจกบนเวทีไหมคะมีแบบส่องเห็นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าเออเห็นหน้าคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ไหม
อืมยังไงนะครับผม
ฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อจะมีฝาแฝดไหม
โอ้ยคนนั้นคิวยุ่งมากเลยไม่น่ามาได้ถ้าเกิดผมเอามาได้นะผมเอามาแล้ว
โอ้ จริง จริง บอกเลยนะ
ถ้าเจมีไนน์มานี่
พี่คือ
เราต้องแก้บนไหมปอนแก้บนกับพี่บ้าง
แก้บนอะไรอ่ะพี่
กินโรตี
แค่บนโรตีก็พอแล้วสำหรับผมอ่ะ
ใช่ใช่
จริง
ไม่เพราะว่าหลายคนก็แบบคาดหวังไงว่าเอ้ยแบบจะเห็นเพื่อแบบคู่ซีเราไหม
พี่ ใช่
เจมีไนน์โฟร์ทอะไรอย่างงี้
โอ้เอาจริงๆคือแบบอยากมากอยากให้มามากแต่ว่าก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่า
ติดงาน
ติดงานใช่อย่างเหมือนวันนี้ไม่อันนี้พูดจริงๆเพราะเช็คไปแล้ว
ๆอืม เช็คไปแล้ว
เพราะอย่างเช่นโฟร์วันนี้เหมือนโฟร์ก็ติดงาน
อ่ะโฟร์ทมีงาน
ครับ
ใช่ก็เลยแบบ ถึงบอกว่า คอนเนี้ยหาแขกรับเชิญยากมา
ยากมากๆจริง
ก ยากแบบยากมากเพราะว่าทั้งเพื่อนๆในบริษัทเราติดงาน
ใช่
แล้วก็ทั้งพวกพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการมี Monster Music Festival
ใช่
มีหลายๆงานเต็มไปหมดเลยก็แบบ
อืม
เป็นช่วงฮาโลวีนนะผมก็เข้าใจก็ แต่ก็ลำบากเรานิดนึง
ฝากไว้นิดนึง
อาจจะเดี๋ยวก็รอดูว่าเพราะว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ครับ
แน่นอน
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึงเพราะว่าแฟนๆสามารถดูทาง
ผมใช่ครับ
สตรีมมิ่งครับผมใช่ก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับบัตรที่โซเอา3รอบก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆพวกเราสองคนก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับกับปอนด์ภูวิน Rendezvous Fan Con นะครับผมก็ทั้ง 3 รอบหน้างานโซเอาแล้วแต่ว่ายังมีบัตร live streaming นะครับผมสามารถซื้อได้ของทั้ง 3 วัน วันนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับผมบน
ใช่
Thai Ticket Major นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ
ขอบคุณแฟนอินเตอร์
ครับ inter fan เหรอ inter fan
นิดนึงค่ะ
ครับผมแล้วสุดท้ายนะครับ Thank you very much Interfans for coming all the way here to Thailand to watch the both of us and for those who are at home or unable to come, we still have live streaming tickets available on Thai Ticket Major, so be sure to check that out. Okay.
สุดท้ายแล้วบอกแฟนๆหน่อยว่า3วันเนี้ย เราจะได้เห็นอะไรบอกเป็นแบบ3คำกับแฟนคอนครั้งนี้ของเรา ใครก่อนพูดทีละคนนะไม่เอารวมกันนะเพราะเดี๋ยวปอนไอเดไม่เอาห้ามบอก
ไม่นับกันนะไม่ต้องมองตานะไม่ต้องมองตานะ
ขอ3คำค่ะสำหรับคอนครั้งนี้ของเรา
มันสนุกมากนี้ก็ไม่เอานะคะ
อย่าดักทางปอนสิ
แบบมันใหญ่มากไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ไป ให้คนละ5 วินาที
อืม
มันเขินจังใช่ไหมโอเคเอางี้แล้วกันอ่ะ
ใครเขิน
แฟนคลับเขินเนี่ยครับ
อ่ะพูดสิครับ
อ่า เอาแล้ว
รถไฟเหาะ
3 วันจุกๆอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ
อินเสิร์ต ลูก
insert นิดนึง
ขอบคุณนะครับ
กล้องไหนกล้องไหน
ขอบคุณครับ
เด็กๆบอกมือ bye bye ทักทายที่มีไฟค่ะ
ได้ครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันแล้วอีกไม่ถึง20 นาทีงานจะเริ่มแล้วเดี๋ยวน้องต้องไปเปลี่ยนชุด
จริง ไม่ทัน ไม่ทัน กว่าจะเอาชุดปอนมาให้ภูวินใส่มันก็นานแล้ว
นี่มันชุด benefit
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ชุดโชว์
เลิกลักไม่ไหว
ได้ไหมได้ไหม
ไม่คือผมก็ไม่รู้จะตอบไงเหมือนกันเพราะมันไม่ใช่ชุดโชว์พี่
ใช่มันไม่ใช่
ผมก็เลย
insert เสร็จไหมคะ insert เสร็จไหมภาพนิ่งรอก่อนพี่นุ้ยขอเก็บโต๊ะก่อนเหมือนเดิมนะคะ